จะเป็นเครื่องแรกที่เอกชนออกใช้นะ
ครับ และอันนี้ก็จะเป็นเป็นคู่มือนะครับ
อ่านจบเป็นเซลล์ได้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ละเอียดมาก
ไปอ่านแล้วกัน
ครับ ก็ว่างก็ลองอ่านดูนะครับ
ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะ
ภาษาไทยครับ
ภาษาไทยครับ
อืมอ่านเราเป็นเซลล์
พอได้อยู่ตรงนั้นนะ
เราจะมาขาย
ภาษาไทยนะครับ
จะได้คุยกับกับกู้ชีพรู้เรื่อง มันจะบอกทรายว่ากราฟคลื่นไฟฟ้าหัวใจเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืม
ปล่อยที่กี่จูล ปล่อยไปแล้วกี่ครั้งอะไรประมาณนั้นนะครับ
ผมทวนนิดนึงหน่อยที่ที่พี่บอกว่าเราถ้าเราจำไม่ได้ว่าเรา CPR ไปกี่ครั้งเราช็อตไปกี่ครั้งนี่
กดตัวไอค้าง กดค้าง
ตัวนี้ครับ
พี่กล้วยกด
อ๋อ
การฝึกหัดถ้าเป็นกรณี
อ้าวเป็นฝึกหัด
โอ้ อันนี้ อันนี้มันเป็นแถบ
ฉุกเฉิน ให้ถอดปลั๊กแผ่นแพดสำหรับการ
ครับ
กดค้างครับ
ฝึกหัด และเสียบปลั๊กแผ่นแพด
กดค้างตัวนี้
อ่า
ใช่
กระตุ้นหัวใจ
มันจะบอก
กด
อืม
กดค้างแล้วก็ปล่อย
ปุ่มไฟกระพริบสีน้ำเงินเพื่อเลือกแผนการฝึก
ใช่ครับ
ปิดปิดกดปิดเลย
แล้วถ้าเกิดจบการ
กดกดค้าง
ถอดเสื้อผ้าที่ปิดคลุมบริเวณหน้า
จบการใช้งานทุกอย่าง
ถ้าเกิดไม่มีประเด็นใด
ก็กด
ๆ ก็กดปิดครับ
ก็กดปิด
กดที่ปุ่มสีเขียว
อืม
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดมีประเด็นห้ามถอดแบตเตอรี่แล้วโทรหาผม
มีประเด็นคือเช่น
มันปิดไม่ได้อะ
ข้อกฎหมาย
ข้อกฎหมายอ๋อโอเค
เธอมาทำให้ญาติฉันตายอ่า
ตายเออ
เธอเอาไอ้เครื่องเนี้ยมาทำให้ญาติฉันตายนะ
ว่า เออ
โทรหาผมครับ แล้วเดี๋ยวผมจะส่งเครื่องของบริษัทมาให้
อืม
แล้วทางเนี้ยส่งเครื่องของที่นี่กลับไป แล้วผมจะดึง
ข้อมูล
ข้อมูลให้
ว่าทำอะไรไปบ้าง
ใช่ ไปถึงณซีนตอนแรกแปะปุ๊บคลื่นไฟฟ้าหัวใจของเขาเป็นยังไง
อืม อืม
เพราะเคยมีที่กรุงเทพครับเป็นเอ่อเป็นอสเอ่อไม่ใช่เป็นอสมเป็น ถ้าเกิดแถวบ้านเราจะเรียกรพสต
อืมอืม
อ่าเป็นศูนย์อนามัยอะครับ
อนามัย
เขาได้รับแจ้งเหตุ arrest มา เขาก็วิ่งไป
อืม อืม
แล้วเขาก็แบบก็แปะแล้วก็ CPR ไปประมาณครึ่งชั่วโมงไม่ขึ้น แล้วเขาก็เลยข้องใจว่าทำไม
อืม อืม
เครื่องไม่สั่งให้เขาช็อก แล้วคนรอบๆข้างเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่ช็อก
อ่า คือเครื่องไม่สั่ง
เครื่องไม่สั่งครับ
เครื่องประเมินแล้วมันไม่
คือ อ่าพอถอดกราฟไฟฟ้าหัวใจมาปุ๊บคลื่นมาเป็นเส้นตรงตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่
อืม
ตั้งแต่ครั้งแรกที่แปะ แล้วพอปั๊มไป wave มันกลับมาครับเป็น VF
อืม
พอ wave กลับมาปุ๊บ เครื่องกำลังจะสั่งสั่งให้ช็อกปุ๊บ คนไข้มี pacemaker ในตัว
อืม
pacemaker เขาเสีย
อ๋อ
pacemaker ปล่อยกระแสไฟมา เครื่องจะสั่งให้ช็อก เครื่องก็เลยสั่ง stop shock CPR ต่อ เพราะว่าตัวเครื่องเขาจะให้เกียรติของที่อยู่ข้างในตัวก่อน
อืม ใช่
เพราะว่าเครื่องก็ไม่รู้ว่าตัวนั้นจะเสียหรือจะไม่เสียครับ
อืม อืม
แต่ด้วยเป็นกรุงเทพขนาดกรุงเทพกู้ชีพยังมาแบบครึ่งชั่วโมง
อืม
รถติดจัด
รถติดแปลว่าที่เลยเร็วกว่า
อืม
ที่เลยเร็วกว่า
อันนี้ก็เลยเป็นประเด็นนะครับ ว่าถ้าเกิดมีประเด็นห้ามถอดแบต
แบบคือสามารถที่จะเอาข้อมูลดึงออกมาได้หมด
ใช่
ก็คือติดต่อทางพี่เลย
ใช่ครับ
อืมโอเค คนดี
ครับแล้วก็อ่าส่วนสมมุติว่าเราติดติด pad ไว้นะครับทำ CPR อยู่แล้วก็กู้ชีพเข้ามารับเนี่ย ถ้ายังมีการ CPR อยู่ก็เอาเอาทั้งเครื่องทั้ง pad อะ
ไปเขาเลยอืม
ไปกับเขาเลยแล้วเราก็ไปเก็บ
นอกเสียจากเขาบอกว่าจะใช้ของฉัน
ตามไปเอา
อ่า ถ้าเกิดถ้าเกิดเขาเตรียมตุกของเขามาแล้วเขาจะใช้ของเขาเรา
ก็เรื่องของเขา
ก็
ก็
กู้ชีพกู้ชีพที่
ดึงออก
ถอดออก
นี่ใช้ defib หรือใช้
ใช้นี่ครับ
AED AED เหมือนกัน
AD ใช่ครับนี่ยี่ห้อเดียวกันเหรอมั้ง
อืมก็ยี่ห้อเดียวกันก็ถอดแจ็คให้เขาไปเลย
อืมเนาะ
แล้วเอาเครื่องกลับ
เออ
แล้วก็ไปขอเบิกเขา
แล้วก็ตอนถ้าถ้าเขาถ้าเขามีให้เบิกนะครับ แล้วก็คืออย่างสมมุติว่าเราจะเอาแผ่นนะกลับกลับมาใช้อีกครั้งอะเนาะเราก็เนี่ยครับ
อาจจะยากอยู่ อ่า
ต้องระวังตรงกาวตรงนี้
อืม
คืออยากจะบอกว่าแผ่นจริงอะกาวเหนียวมาก เหนียวแบบดึงขนหลุดอะครับเหนียวมากแล้วก็
โหแพ็คขนเลย
ให้ระวังสมมุติว่ามันแปะลงไปกับดินกับทรายเนี่ย
มันจะเอาเม็ดดินเม็ดทรายมา
อืม
มันจะเอาเม็ดดินเม็ดทรายไม่ออกเลย
อืมต้องระวังมาก
ใช่ต้องระวังมากเพราะว่า
ถ้าเกิดมีการช็อกแล้วมันไม่แน่นนะครับมันจะมีการ burn
อ่า
ๆอืม
ที่รอบ
ครับ แล้วก็เวลาเราแปะคืนนะครับ ก็พยายามแปะให้มันแนบกับไอ้ปุ่มเนี้ย
ปุ่มแม่เหล็กเนี่ยครับ
อืม
ปุ่มแม่เหล็กเนี่ย
มันจะไม่ alarm
อ่า เครื่องมันจะไม่ร้อง
อืม
เราก็ใช้ต่อได้อีก
อืม
ครับ อันนี้เรื่องการการใช้เครื่องมีอะไรสงสัยอีกไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ไม่สงสัยเรื่องการใช้เนาะงั้นอ่าลองลองทดลองใช้ดูดีกว่าครับ
ได้มา
อ่ะลองดูครับ อันนี้หุ่น
หุ่นมันไม่ค่อยโอเคเลยพี่โก้
ไม่คือคือทดลองว่าเราเปิดเครื่องกดปุ่มติดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืม
มาคนใช้ประจำ
พอดี อืม
ทดลองคนแรกเลย
นอนลง
อ่าคนไม่ใช่
เอ้ผมแปะไอ้นี่ใหม่แล้วผมแปะเทป มันเหมือนมันไม่เชื่อม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาตัวแปะเทป
นะพี่
ไม่ไม่เทปอยู่นี่
อะไรนะ
อ่าแปะลองแปะเทปเชื่อมไปเลย
ฟิลิปเราไม่อ่า
ไม่มีที่ก็คือ
แปะข้างหน้าไปเลยก็ได้พี่โก้
เทปอยู่นี่ แปะ